สวัสดีค่ะ พวกเราจากซีรีส์เรื่องเจนจะเป็นดาวสินกรรมนะคะ Like a Palette ค่ะ ค่ะก็ซีรีส์ของพวกเรานะคะกำลังจะ on air วันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ค่ะ เวลา 4 ทุ่มครึ่งค่ะ ทุกวันเสาร์ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ ฝากแค่นี้เหรอครับเอซี่เยอะนะครับ
สวัสดีค่ะ พริกขิงสุริยเลศยันทเลศนะคะ รับบทเป็นพี่ไดค่ะ ค่ะ ท้องฟ้าอลิชานะคะ รับบทเป็นน้องเจนค่ะ
สวัสดีค่ะ พิมพ์ขจรเวคินค่ะ รับบทเป็นหวายค่ะ
สวัสดีค่ะ นิวชินภัทรนุ่มประสมนะคะ รับบทเป็นเคค่ะ
สวัสดีครับ ผมหลุยส์ชนะทัศน์สวัสดิวิทย์นะครับ รับบทเป็นพี่รองครับ
สวัสดีครับ ผมตั้มโอณัฐวัฒน์ครับ รับบทเป็นพี่แชงค์ครับ ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
ใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกว่าซีรีส์ของเรานะครับครบทุกรสชาติเลยครับ เป็นแนวของมหาวิทยาลัยนะครับที่ เฟชชี่นะครับผมแอบชอบรุ่นพี่ แต่รุ่นพี่ของเราก็มีความเขินอายครับ ไม่กล้าบอกชอบตามตรงเหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมวันเสาร์นะครับ 22:25 น.เจนจะเป็นดาวสินกรรมครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณทุกคน
คือดาวสินกรรมคือดาวศิลปกรรมครับครับผมเอ๊ะศิลปกรรมคืออะไรนะครับขอบคุณมากเลยครับครับผม เรื่องต่อไป